สิบข้อสังเกตที่ดูแล้วเห็นว่าเป็นความจริง มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ หนึ่ง คนที่จริงใจที่สุดจะคบเพื่อนน้อยที่สุด เพราะเขาจะคัดกรองเพื่อน ให้เหลือแต่เพื่อนที่ดีและจริงใจต่อกัน สอง คนที่ฉลาดที่สุดจะอวดฉลาดน้อยที่สุด และบางครั้งจะแกล้งโง่ สาม คนที่เก่งที่สุดจะหวงวิชาน้อยที่สุด และเขาจะแบ่งปันความรู้เป็นวิทยาทานอยู่เสมอ สี่ คนที่ใจกว้างที่สุดจะทำดีเอาหน้าน้อยที่สุด เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ดี และไม่ได้ต้องการคำสรรเสริญจากใคร ห้า คนที่เห็นค่าตัวเองที่สุดจะเรียกร้องจากคนอื่นน้อยที่สุด หก คนที่ผลงานดีที่สุดจะวิจารณ์น้อยที่สุด เพราะเขาจะไม่เสียเวลาวิจารณ์คนอื่น และเอาเวลาไปสร้างผลงานของตนเองให้ดีที่สุด เจ็ด คนที่พัฒนาเร็วที่สุดจะอีโก้น้อยที่สุด เพราะเขาเห็นพัฒนาการของตนเองตลอดเวลา จึงไม่จำเป็นต้องสร้างอีโก้ขึ้นมา แปด คนที่เป็นอิสระที่สุดจะแคร์น้อยที่สุด เพราะเขาไม่ผูกติดอยู่กับใคร และสิ่งใดๆ เก้า คนที่รวยที่สุดจะโอ้อวดน้อยที่สุด เพราะเขามีเต็มอิ่มบริบูรณ์แล้ว เขาจึงไม่มีปมในใจ สิบ คนที่มีความสุขที่สุด จะอยู่อย่างเรียบง่ายใช้ชีวิตยุ่งยากให้น้อยที่สุด จบไปแล้วค่ะสำหรับ สิบ ข้อสังเกตที่เห็นแล้วว่าจริง ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังเสมอ สุดท้ายนี้ขอกล่าวเพียงสั้นๆว่า ทั้งสิบข้อที่กล่าวมาทั้งหมด ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ดี ถ้าหากเราพยายามทำให้ได้ทั้งสิบข้อ ก็จะเกิดความสุขขึ้นในชีวิตของเราอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ